สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะตำมาตำมะละกอนะคะ อุปกรณ์ในการตำมะละกอก็ มี มะละกอนะคะ ทิปยูโรนะคะสามสิบห้าเซนไปคูณเอาว่ามันเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะคะ ก็ มีแครอทนะคะ มีพริกนะคะ มีมะกอก วันนี้ได้มะกอกมาจากเพื่อนเขาไปเมืองไทยนะคะ เขาเอามาฝากนะคะ ก็เลยอยากกินตำบักหุ่งนะคะ มี มะกอกแล้วก็ มี มะนาวนะคะค่ะลืมกระเทียมไป มีกระเทียมด้วยนะคะ มีกระเทียมนะคะ ถ้าไม่ใส่กระเทียมก็บดแซ่บไม่หอมนะคะ แล้วก็มีปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ ไม่ได้โฆษณาขายปลาร้านะคะ แต่จะมาตำบักหุ่งกันนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะ สดใหม่ๆจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ได้ปลูกเองนะคะ แล้วก็มี น้ำปลาทิพรสนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็มี มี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  ที่สำคัญมีหมูยอด้วยนะคะ เดี๋ยวอร่อยยังไงเดี๋ยวจะ มาบอกนะคะตำส้มตำใส่หมูยออร่อยนะคะ